เนี่ยครับผลงานเช้าที่สองของเราครับ โอ้ได้หลายตัวอยู่นะครับกระแตก็ได้ครับหนูก็ได้ครับดู ใสสวยๆทั้งนั้นเลยครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็ มาดูกับดักของเราเช้าที่สองแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเอากับดักเรากลับแล้วนะครับได้ไม่ได้ก็กลับแล้วครับ ไว้รอบหน้าว่าจะได้มาหรือเปล่านะครับจุดนี้ มาดูหลังแรกของเราครับเนี่ยครับทุกคนได้ตัวอีกเช่นเคยครับหลังนี้ เมื่อวานก็ได้นะครับดู ดูไซส์กำลังสวยครับ มากันที่หลังต่อไปเลยครับ ก็ไปกันแบบรวดเร็วครับวันนี้ เราเน้นมาเก็บกับดักกลับบ้านนะครับ ทำเลของเราที่เราใส่เมื่อวานครับ เมื่อวานอ่าตรงนี้ เหยื่อก็หมดครับเราเอาเหยื่อมาใส่ไว้ใหม่ ดูครับกำลังจ้องจ้องมองมองอยู่แล้วยังไงครับ เนี่ยทุกคน วันนี้มากินแล้วนะครับดู กับดักลั่นเรียบร้อยครับ แต่ว่าไม่ได้ตัวหนูนะครับ มาดูหลังที่สามครับเนี่ยได้ตัวหนูมาเรียบร้อยครับ ว่าหนูตัวเล็กครับ ถึงจะได้มาก็ตัวเล็กครับ แล้วก็หลังที่สี่ครับ ทุกคนติดแล้วครับดูโอ้โห ได้แล้วครับ หนูหวายครับแต่ตัวนี้เล็กครับ หวายตัวเล็ก เนี่ยครับเมื่อวานจุดนี้ไม่ได้ครับเพิ่งจะมาได้เช้าที่สองนี่ โอเคถือว่าคุ้มครับ หลังนี้ก็ไม่ติดเช่นเคยครับดูโอ้โห อันนี้คือการปล่อยกับดักของเราครับ นี่ปล่อยแบบนี้เลยฮะ แล้วก็มาดูหลังต่อไปนี้กันเลยครับว่าได้หรือเปล่าครับดู โอ้โหไม่ติดนะฮะ ดูหนูกินเหยื่อเกือบหมดแล้วครับ แต่ก็น่าเสียดายครับไม่ได้ตัวหนูครับทุกคนอืม รู้กับดักเราใส่หนาไปหรือเปล่านะครับ นี้เราก็จะเก็บกลับบ้านกันเลยนะครับ แล้วก็มาดูหลังต่อไปครับ เนี่ยทุกคนเนี่ยครับดึงเชือกออกมาได้อีกหนึ่งตัวแล้วครับทุกคน โอ้โห ตัวเล็กจริงๆครับสำหรับไซส์วันนี้ นี่กำลังได้สามตัวอยู่นะครับ ถือว่าไม่หมานะครับใส่ไปสิบหลัง แล้วก็ได้ไซส์เล็กด้วยครับไม่น่าพอใจเท่าไหร่ครับ เนี่ยทุกคนเอามาโชว์ก่อน ก็น่าจะมีแค่นี้แหละดู หนีบกลางลำตัวเลยครับ ก็มาดูหลังต่อไปครับว่าเป็นยังไงใกล้ๆกันเลยครับ โอ้หลังนี้เป็นไงครับ ทุกคนเห็นไหมครับเหยื่อหายหมดครับ โอ้ยเกิดอะไรขึ้นครับ เนี่ยทุกคน โอ้โหมันเอาเหยื่อไปหมดเลยนะครับ แต่เราเสียบไว้แบบแน่นแล้วนะยังออกไปได้นะทุกคน นี่ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดู อะไรที่อยู่ใต้น้ำกันครับ ไม่รู้ว่าตัวนี้ทุกคนเรียกว่าอะไรกันครับ อันนี้ใช่เห็ดหินหรือเปล่านะทุกคน ตอนเด็กๆก็เคยกินอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าที่ ทุกคนนะครับเรียกกันว่าอะไรนะครับ ดูครับในน้ำนี่เยอะนะครับดู แต่ถ้าที่รู้ก็น่าจะกินได้นะทุกคน โอเคเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับทุกคน มาหลังแรกหลังจากที่เราแวะครับก็ไม่มีหนูมาติดเลยครับ โหน่าเสียดายครับ เดี๋ยวเปลี่ยนฝั่งกันครับไปดูของพี่ชัยบ้างครับว่าได้หรือเปล่านะครับ มากันที่หลังแรกครับนี่ทุกคนเห็นขาวๆไหมครับ ติดเรียบร้อยครับหนูหวายอีกแล้วทุกคนดูไซส์อย่างสวยครับ เนี่ยทุกคนนี่ต้องแฟนภาพมาอีกรอบต่อเอามาเอามาให้ครับเอ๊ะแต่อะไรกินขามันไปครับ หนูกินกันหรือเปล่าหรือว่าตัวอะไรครับทุกคน แอบเอาขาไปแล้วข้างหนึ่งครับ เรามาดูหลังของพี่ชัยครับ ต้องลุ้นว่าได้หรือเปล่านะครับแกจะแกะเชือกก่อน มาดูครับว่าได้หรือไม่ได้ครับ ดึงมาครับนี่เหมือนมีอะไรติดขึ้นมาครับได้แล้วครับทุกคน นี่กระแตครับอือหือหลุดเฟรมมาได้ยังไงเนี่ย หลุดหลุดเซิร์ฟมาครับหลุดเซิร์ฟมา ก็ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้ครับทุกคนดู อีกหลังหนึ่งครับดูได้หนูแล้วครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับ ว่าวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับดู ของพี่ชายครับก็พอได้ครับ ได้ทั้งหมดห้าตัวนะทุกคน ได้หนูมาสามแล้วก็ได้หนูหวายหนึ่งครับ เนี่ยครับหนูหวายไซส์ใหญ่สวยเลยครับ แล้วก็ได้กระแตอีกตัวหนึ่งครับ เป็นห้าตัวครับ สวยงามครับทุกคนโอ้โห ก็ยังพอได้ครับสิบกว่าหลัง มาดูของผมครับดูกับดักที่มือโคตรเยอะครับ ได้แค่นี้ครับทุกคนสามตัวครับทุกคน โอ้โหถือว่าไม่หมานเลยครับวันที่สองนี่ จริงๆมีตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะก็ทิ้งไปครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราไปลุยกันใหม่ว่า จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็ได้แค่นี้ครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันครับทุกคน